เอาละครับ เมื่อฤดูหนาวกำลังจะมาถึงเนี่ย ยูเครนกำลังเจอกับภารกิจที่ต้องบอกว่าเร่งด่วนที่สุดเลย นั่นก็คือการปกป้องโครงข่ายพลังงานของประเทศ จากการโจมตีของรัสเซียให้ได้ ก่อนที่ความมืดและความหนาวเหน็บจะเข้ามาปกคลุม นี่คือการแข่งขันกับเวลาอย่างแท้จริงเลยครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า เกราะป้องกันพลังงานให้กับผู้คนนับล้านชีวิต เรามาเริ่มต้นกันด้วยคำพูดที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะครับ จากประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ที่ชี้ให้เห็นภาพชัดเลยว่า นี่มันไม่ใช่แค่การสู้รบกันในสนามรบแล้ว แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในชีวิตประจำวันของคนธรรมดา เมื่อพลังงานถูกหยิบมาใช้เป็นอาวุธในสงคราม ตัวเลขที่เห็นอยู่นี้ โห น่าตกใจมากนะครับ นี่คือจำนวนครั้งที่รัสเซียเปิดฉากโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน นับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมามากกว่า สองร้อย ครั้ง โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือทำลายระบบที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนทั้งประเทศให้พังลง โอเคครับ นี่คือภาพรวมของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ทางออกที่ยูเครนกำลังมองหา แผนการป้องกันของพวกเขาเป็นยังไง แล้วนานาชาติว่ายังไงบ้าง ไปจนถึงอุปสรรคสำคัญที่รออยู่ข้างหน้าครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ายุทธศาสตร์ของรัสเซียเนี่ยมันเปลี่ยนไป คือจากที่เคยเน้นเป้าหมายทางการทหาร ตอนนี้หันมาโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนโดยตรงเลย เพื่อหวังผลในการทำลายขวัญและกำลังใจของประชาชน คือถึงแม้ว่ารัสเซียจะอ้างว่าเป้าหมายคือฐานที่มั่นทางทหารนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันชี้ไปที่โรงไฟฟ้ากับสถานีจ่ายไฟ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงโรงพยาบาล โรงเรียน และการใช้ชีวิตปกติของผู้คนทั่วไปเลย นี่มันคือความพยายามที่จะสร้างวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ชัดๆเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพผลกระทบชัดขึ้นไปอีกนะครับ การโจมตีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มีบ้านเรือนกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านหลังคาเรือน ไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่แต่นี่เป็นแค่ส่วนที่โดนผลกระทบไปตรงๆนะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ทุกครัวเรือนในยูเครนต่างตกอยู่ในความเสี่ยงไม่ต่างกันเลย และตัวเลขนี้ล่ะครับที่ตอกย้ำเลยว่าสถานการณ์มันเร่งด่วนขนาดไหน ในช่วงฤดูหนาว อุณหภูมิในบางพื้นที่ของยูเครน อาจจะลดต่ำลงไปถึงติดลบ สิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียว การไม่มีไฟฟ้าไม่มีความร้อน มันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่สะดวกสบายแล้วล่ะครับ แต่มันคือเรื่องความเป็นความตายเลย พอต้องเจอกับภัยคุกคามที่มันหนักหนาขนาดนี้ ยูเครนก็เลยต้องเร่งหาทางออกกันอย่างเต็มที่เลยครับ และคำตอบที่พวกเขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถือเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญในการรับมือเลย ระบบที่ว่านี้ก็คือ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ Patriot ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันคือหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย และทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ คือมันถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศได้แทบทุกรูปแบบ โดยเฉพาะพวกขีปนาวุธความเร็วสูงนี่แหละครับ คำถามคือ แล้วทำไมต้องเป็น แพทริออต ล่ะ ทำไมระบบที่ยูเครนมีอยู่แล้วอย่าง ไอริส ที หรือ NASAMS ถึงไม่พอ คือระบบพวกนั้นมันก็ดีนะครับ แต่มีประสิทธิภาพในระยะใกล้เป็นหลัก แต่สำหรับ แพทริออต เนี่ย พิสัยทำการมันไกลกว่า ร้อย กิโลเมตรเลย และจุดที่สำคัญที่สุดที่เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยก็คือ มันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูงของรัสเซียอย่างอิสแกนเดอร์หรือคินชอร์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบอื่นทำไม่ได้ครับ ความสามารถนี้แหละที่ทำให้มันสำคัญมากๆ โอเค พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ยูเครนก็ไม่ได้แค่นั่งรอนะครับ พวกเขาวางแผนยุทธศาสตร์อย่างละเอียดเลย เพื่อที่จะใช้ระบบป้องกันใหม่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พิมพ์เขียวของพวกเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ยูเครนได้ยื่นคำขออย่างเป็นทางการไปที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับ เพื่อขอรับระบบ แพทริออต เพิ่มเติมอีกอย่างน้อย ยี่สิบห้า หน่วย เพื่อเอาไปคุ้มกันเมืองใหญ่ ๆ ที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศ วัตถุประสงค์ก็คือการสร้างแนวป้องกันที่มันซ้อนกันหลายชั้นนะคะ เหมือนสร้างโดมป้องกันที่มองไม่เห็นขึ้นมา เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันพลังงานให้สำเร็จให้ได้ แต่ปัญหาคือการผลิตระบบใหม่เนี่ยมันใช้เวลานานมากกอก ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็เลยเสนอไอเดียที่ เออ ต้องบอกว่าฉลาดมากเลยครับ นั่นก็คือโครงการแบ่งใช้ คือไปขอให้ประเทศพันธมิตรในยุโรปที่มีระบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ให้ยูเครนยืมใช้ไปก่อนเลย แล้วสหรัฐค่อยผลิตระบบใหม่ไปทดแทนให้ทีหลัง เป็นวิธีที่ช่วยให้ยูเครนได้รับการป้องกันที่จำเป็นได้ทันท่วงที ไม่ต้องรอครับ แน่นอนครับว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยูเครนแค่ฝ่ายเดียว การตอบสนองจากนานาชาติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนการเดินหมากบนกระดานการเมืองโลกที่ซับซ้อนมากๆเลยแหละครับ เราจะเห็นเลยว่ามีผู้เล่นหลักๆ หลายฝ่ายเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทางสหรัฐอเมริกาเองก็กำลังพิจารณาคำขออยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ขณะที่พันธมิตรนาโต้ก็ถูกกระตุ้นให้เข้ามามีส่วนร่วม ส่วนทางสหภาพยุโรปกับธนาคารโลกก็ถูกขอให้ช่วยสนับสนุนด้านการเงินสำหรับแผนฟื้นฟูที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วก็ยังมีการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตโดยตรงอีกด้วยครับ แล้วเพื่อที่จะผลักดันให้เรื่องนี้มันเดินหน้าไปได้เนี่ย ยูเครนก็ตอกย้ำประเด็นที่สำคัญมากๆเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่สงครามของพวกเขาประเทศเดียวนะ แต่เป็นเรื่องความมั่นคงของยุโรปโดยรวมเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโครงข่ายพลังงานของยูเครนเนี่ยมันเชื่อมต่อกับระบบของยุโรปด้วย ถ้าเกิดระบบของยูเครนล่มขึ้นมา มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทางทวีปได้เลย มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ และอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดด้วย คือถึงแม้จะมีแผนการที่ชัดเจน มีแรงสนับสนุนจากหลายฝ่าย แต่ยูเครนก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ๆ สองอย่างที่ขวางหน้าอยู่ ในการแข่งขันกับเวลาครั้งนี้ ความท้าทายทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยสรุปสั้นๆ ได้แค่ สอง คำเลยครับ นั่นก็คือเวลาและเงินทุน ซึ่งเป็นสองสิ่งที่ยูเครนมีอยู่อย่างจำกัดมากๆ ในตอนนี้ เรื่องเงินนี่คือมหาศาลจริง ๆ ครับ ระบบ แพทริออต แค่หน่วยเดียวนะครับ ราคาก็ปาเข้าไปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้ว และนี่ยังไม่รวมกองทุนสำหรับฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งประเมินไว้ว่าต้องใช้เงินมากกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์อีก ตัวเลขพวกนี้มันชี้ชัดเลยว่ายูเครนไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ด้วยตัวเองแน่นอน แล้วต่อให้มีเงินทุนนะครับ ก็ยังต้องมาเจอกับกำแพงเรื่องเวลาอีก คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่การอนุมัติทางการเมือง กว่าจะผลิตเสร็จแต่ละหน่วยก็ใช้เวลาหลายเดือน และยังต้องมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้ใช้เป็น ไปจนถึงการติดตั้งใช้งานจริง ทุกขั้นตอนมันซับซ้อนและต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือเวลาที่ยูเครนมีไม่มากนัก ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึงอย่างเต็มตัว สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขบคิดคำถามนี้ครับว่า ในท้ายที่สุดแล้ว การต่อสู้เพื่อแสงสว่างของยูเครนครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่กำลังจะเป็นบททดสอบที่สำคัญของประชาคมระหว่างประเทศ และอาจจะเป็นตัวกำหนดเสถียรภาพของยุโรปในอนาคตเลยก็เป็นได้ครับ